หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงบ้านเราสักพักใหญ่นะคะสำหรับนักแสดงสาวสวยตาลกัญญาผู้รับบทนุดีจากละครเรื่องเมียหลวงนะคะที่ออกอากาศทางช่อง 7 ที่แฟนๆละครนั้นนะคะทั้งรักแล้วก็หมั่นไส้ในเวลาเดียวกัน โดยล่าสุดนะคะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับข่าวดีประกาศแต่งงานพร้อมเข้าพิธีสมรสกับหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการนะคะคุณภพเจนวิริยะโสภาคไปเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาณ ห้องเจสเตอร์นะคะโรงแรมเพนนินซูล่ากรุงเทพ โดยบรรยากาศภายในงานนะคะเต็มไปด้วยความอบอุ่นของทั้งสองครอบครัว โดยเจ้าตัวนะคะยังได้เปิดเผยกับสื่อมวลชน ถึงเรื่องราวความรักของทั้งคู่นะคะแล้วก็แผนการใช้ชีวิตหลังจากนี้ให้ได้ทราบกันภายในงานนี้อีกด้วยล่ะค่ะ
รู้สึกว่าจบสักทีค่ะ <laughs> เพราะว่าเราได้เตรียมตัวกันมาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกัน แล้วก็แบบพอทุกอย่างมันวันเดียวแล้วเราทำอะไรเสร็จสำเร็จได้ แล้วก็รู้สึกว่างาน happy ใช่ไหมคะ
ทุกคน happy นะครับ
อืม
ด้านเจ้าบ่าวล่ะครับยังไงบ้างในงานในวันนี้เรียกว่าเป็นแบบว่าอบอุ่นตามที่เราตั้งใจไว้เลยไหมครับ
ใช่เราก็เน้นอยู่ในครอบครัวนะครับเพราะว่ามันเป็นโควิดเดี๋ยวเราก็มีแต่คนสูงอายุเป็นส่วนใหญ่เราก็เลยอยากจัดเล็กๆให้มีแขกผู้มีเกียรติส่วนใหญ่ก็เป็นญาติๆทั้งนั้นแหละครับ
อืม
ก็ตื่นเต้น
อยากให้เล่าถึงพิธีเช้านิดนึงค่ะเห็นว่ามีพิธีไทยเหมือนกัน
ใช่ค่ะตอนเช้าเป็นพิธีไทยนะคะรดน้ำสังค่ะอืม
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะในช่วงพิธี
ถ้าถามหนูเหรอคะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าจากตามปกติอะถ่ายละครเนี่ยก็ลดตลอด
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
<laughs> แต่ว่าพอมันลดจริงๆเออความรู้สึกมันแบบต่างกันเพราะว่า
อีกอย่างหนึ่งของจริง
ใช่ค่ะ
มีแบบมีช็อตเสียน้ำตรงน้ำตาอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
หนูเหรอคะ
ไม่มีนะเป็นช็อตสนุกสนานกันมากกว่าตลกกันมากกว่าแต่คนเป๋อๆเปิ่นๆกันนะครับ
ไม่มี ส่วนใหญ่ตลกมากกว่าค่ะ
ไม่รู้ช็อตอะไรอย่างนี้ก็เปิ่นกันนิดหน่อย
<laughs>
ต้องถามก่อนหน้านี้มี moment หวานๆในการขอแต่งงานอะไรยังไงกันไหมกันบ้างไหมสองคนเนี้ย
moment เราออกจะตลกนิดนึงอะนะฮะเพราะว่า ที่ มีโอกาสได้ขอแต่งงานเพราะว่าวันนั้นน่ะเราไปทานอาหารกัน นะแล้วก็ทานอาหารน่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น
แล้วก็ผมก็เปิดไลน์กลุ่มขึ้นมาดูเนี่ยเป็นกลุ่มของครอบครัว นะครับแล้วก็มีพี่ชายผมส่งอัลตราซาวด์มา กับแฟนเขาว่าอ๋อเขาได้ ลูกอีกคนนึงแล้วนะเป็นคนที่สองผมก็มองแล้วเออ อยากจะมีบ้าง นะครับแล้วผมก็มองลุกขึ้นมองขึ้นมาก็เห็นตาลผมก็เลยคุยกับเขาว่าตาล พี่อยากสร้างครอบครัว
หนูบอกเอาดิ <laughs> เอาดิกันนะ
อย่างนั้นแหละครับ
เออเจ้าสาวพูด say yes เลยเหรอตอนนั้น
ก็
ก็เราเข้ากันได้ดีในทุกอย่างนะครับแล้วก็
เออใช่แล้วก็เหมือนเราไม่ได้มี plan ที่แบบอุ้ยต้องขอริมคืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเหมือนนั่งคุยแล้วก็แบบเอ้ยแต่งดีไหมอะไรเงี้ยแบบ
อือฮึ
ก็ได้เอาดิแต่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประทั ทับใจอะไรเขากับตัวเจ้าบ่าว
พี่เขาเป็นผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็ ตาลก็เป็นคนละเอียด เจอเขาเนี่ยเขาก็ละเอียดกว่าตาลแต่เลยรู้สึกว่าทำอะไรเราไม่เหนื่อยมาก <laughs> ทำไมเรา
<laughs> ก็จะให้ผมทำอะไรให้หลายๆอย่างที่ผมจะวางแผนวางรายละเอียดให้เขาอะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างเจ้าบ่าวนะครับทำไมถึงตัดสินใจว่าผู้หญิงคนนี้แหละเป็นคู่ชีวิตของเรา
ก็คบกับตามานะครับก็เราได้คุยกันถึงเป้าหมายระยะยาวเป้าหมายว่าเราอยากจะมีลูกไหมมีลูกกี่คนนะครับแล้วเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนเนี้ยก็รักเราแล้วเราก็รักเขาแล้วเราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุขถามว่าเขาอยากอยู่ผมไหมผมก็เชื่อว่าเขาอยากอยู่ผมผมก็อยากอยู่กับเขาและในเมื่อเป้าหมายระยะยาวระยะสั้นมันไปด้วยกันได้ผมก็คิดว่ามันไม่มีอะไรที่จะไม่ก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับ นั่นเอง
เราเข้าหาทางบ้านเขายังไงบ้างเห็นบอกว่าบ้านเขาเอาเราแบบไปดูลายมือดูอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ
<laughs> ผมก็เข้าไปปกติครับตอนแรกก็ไม่ได้รู้หรอกว่าบ้านเขาจะเป็น
สายมูเหรอ
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นสิ
<laughs> จะดูเรื่องนี้ผมก็เข้าไปตามปกติก็เจอคุณพ่อก็ทักทายคุณพ่อทักทายคุณแม่ตามปกติแหละครับจริงๆไม่ได้สายมูอะไรขนาดนั้นหรอกแกก็แหย่เล่นผมว่า
จริงๆมีเกรงไหมคะจะต้องไปเจอญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เกรงนะก็ตามธรรมชาติครับถ้าเกิดผม รักใครสักคนผมก็ต้องไปเจอญาติผู้ใหญ่เขาเรื่องปกติอยู่แล้วนี่ฮะ
อย่างทั้งหมด
ดูดุไหมคะ สัมภาษณ์แล้วดูดุเนาะ ดูดุ
อย่างทั้งหมดทั้งมวลนี่คือคบกันมากี่ปีถึงได้ตกลงปลงใจแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
เราเพิ่งมาประมาณปีกว่านะครับ
อย่าให้นานกว่านี้เลยค่ะ หนูแก่แล้วค่ะ
<laughs> เราก็อยากจะมีลูกกันเร็วๆเหมือนกันนั่นแหละครับก็เลยคิดว่าไม่มีสาเหตุที่ต้องชักช้า
ค่ะ
ก็คือหลังแต่งงานก็คือพร้อมมีทายาทเลย
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วพร้อมเลยค่ะ
ก็คือเล็งไว้กี่คนผู้ชายผู้หญิงอะไรไงบ้างครับ
เรื่องเพศนี่ คงสั่งไม่ได้นะแต่ว่า ผมก็มาจากครอบครัวที่มีพี่ชาย1คนมีน้องสาว1คนตาลก็มีพี่ชายน้องโทษมี น้องชายกับน้องสาวอย่างละ3ผมก็เลยส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามี3คนก็กำลังดีนะแต่ก็ต้องถามตาลด้วยครับว่าไหวไหม
ตามว่าไงครับไหว
ไหวไหมฮะ
แล้วแต่เงินที่เขาให้ค่ะ <laughs> เลี้ยงหนูดีหนูก็มีให้ได้ค่ะ
เออเมื่อกี้มีการให้คำมั่นสัญญาอะไรกันบนเวทีพี่ตาคะมีอะไรอยากจะแบบ
เออก็ไม่มีนะคะ ก็แค่บอกว่าถ้าพี่ดูแลหนูดีหนูก็จะดูแลเขาดีเหมือนกันค่ะดูหน้า
เอออย่างพี่ภพแล้ว
ผมดูแลดีอยู่แล้วครับ
อ๋อเขาดูแลดีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออย่างพี่ภพแล้วครับมีคำมั่นสัญญาหรือจะบอกอะไรกับเจ้าสาวของเราในวันนี้
ก็ จะดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับ
ครับยังงานหลังจากนี้ครับงานในวงการยังจะทำอยู่ไหมครับหรือว่าพักไปก่อนเลย
ก็อาจจะตอนนี้คิดว่าจะทำน้องกันก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้หนูก็33แล้ว
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าอยากมี3คนอย่างที่ plan เอาไว้อะมัน
ต้องรีบ
กลัวว่าจะแก่เกินไป เพราะว่าพี่ภพก็เลข4แล้วอะค่ะ
39ครับ
อ๋อ
นะ
<laughs> นั่นแหละ
ครับ
กลัวว่าจะแก่เกินไปแล้วเราก็จะมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ
ยังมีน้องนี่คือพึ่งวิทยาศาสตร์หรือว่าธรรมชาติเลย
ตอนนี้ก็พึ่งอยู่
เรา
นิดๆอะค่ะ พึ่งอยู่นิดๆค่ะ
การฮันนีมูนเป็นยังไงวางแผนยังไงบ้างคะ
จริงๆตาลอยากไปญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าช่วงเนี้ยญี่ปุ่นมันยังอนุญาตให้คนที่จะไปก็ต้องเป็นบริษัททัวร์ที่ register อย่างเดียวซึ่งเราอยากจะไปด้วยกันเองมากกว่าเราอยากจะไป backpack อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งอาจจะต้องรอให้เปิดประเทศก่อนแล้วเราถึงจะไปกันนะครับ
อืม
ช่วงนี้ก็คือขอในประเทศก่อนอะไรตอนนี้ประมาณ
ใช่
เป็น
นี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นครับเป็นอย่างนั้น
อืม
โอเคเนาะ
เป็นย้อน
แล้วอย่างวันนี้อาถามเรื่องชุดนิดนึงวันนี้เปลี่ยนสองชุดเลยเหรอครับพี่ตาล
ใช่ค่ะมีชุดที่สองอะค่ะ
เออยังไงมันพิเศษยังไงบ้าง
ก็อย่างชุดแรกเห็นพี่ปาเลือกให้เป็นผ้าไหมที่เป็น ของใครนะ ของจำไม่ได้ต้องอันนี้ถาม detail พี่ปาแต่พี่ปาก็เป็นคนเลือกผ้าไหมให้ค่ะ
จริงๆเรียกว่าเป็นความชอบของพี่ตาลเนาะ
เป็นไหมจากประเทศอะไรสักอย่างซึ่งเขา
ซึ่ง อ๋อซึ่งมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
ซึ่งมันหายากสักอย่างนะครับเราไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้น
ใช่ พี่ปาเลือกให้ใช่
ซึ่งเป็นส่วนตัวแล้วก็คือชอบ เลยไหมทั้งสองชุด
ชอบนะคะเพราะว่าหนูก็ให้ช้อยพี่ปาไปว่าหนูขอไม่เยอะขอเรียบๆเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่สังเกตเห็นก็จะเป็นแค่ผ้าแล้วก็มีสบายแค่นั้นเองเครื่องประดับก็ไม่ใส่เลยใส่แค่ต่างหูเข็มขัด ขอเรียบๆเลยส่วนชุดนี้เนี่ยความชอบส่วนตัวของหนูชอบโบค่ะ
อืม
มันก็เลย <laughs> เป็นโบใหญ่มากข้างหลังนะ
เออเนาะเจ้าสาวเรานี่สวยที่สุดเลยไหมฮะ
แน่นอนสวยทุกวันครับ
<laughs>
ทางรายการก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับคู่บ่าวสาวคู่ใหม่ด้วยนะคะยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ